สวัสดีค่ะ พบกับเยาทีอาคานะคะ และตอนนี้นะคะเยาอยู่ที่ทีอาคารถมือสองเสรีไทย 73 ค่ะ วันนี้นะคะเยามีรถสวยๆ มานำเสนอเช่นเคยค่ะ เป็นคันนี้เลย Honda Civic 1.8S ปี 2012 ขอบอกก่อนเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้มีเข้ามาไม่บ่อยนะคะ ลูกค้าต้องรีบจับจองกันแล้วค่ะ ราคานะคะทางทีอาคาเปิดให้ไปเลยค่ะ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เราไปชมรอบคันของรถคันนี้กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Honda Civic 1.8S ปี 2012 ขอบอกเลยนะคะว่าทางทีอาคาเข้ามาไม่บ่อยนะคะ รุ่นนี้ราคาเพียง 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถ Honda Civic คันนี้ สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0894433774 ได้เลยค่ะ หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะ รถมือ2ทีอาคาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ